สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Sinestrea นะครับผม อ่าซึ่ง Sinestrea เนี่ยเป็น assassin ตัวหนึ่งที่อ่า เก่งตัวหนึ่งเลยนะ แต่เป็นตัวที่ที่เล่นค่อนข้างยากมากเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอใน rank หรือว่า ซี โอ วี นะครับผมว่าตัวมันเนี่ย อ่าเล่นค่อนข้างยากนะ แล้วก็แบบ ตัวมันก็แพ้ตัวระยะหลายๆตัวด้วยนะผมอย่างเกมนี้เนี่ย ก็ถือว่าแพ้ทูเรนพอสมควรเลยนะ เราก็เลยแบบอาจจะต้องออกของแท้งมาเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้ Sinestrea เนี่ยเร่งประสิทธิภาพในการแยกดันหรือว่า ทำเลนเนี่ยค่อนข้าง drop ลงไปนะ แต่ก็ยังพอเล่นได้ครับผม อ่านี่เราก็ฟาร์มผมแล้วก็หาวิธีการฟาร์มให้มันไวๆนะ เนี่ยก็จะฟาร์มแบบนี้ไปนะผม ก็ถ้าเกิดว่าฟาร์ม creep แล้วเนี่ยแล้วแบบเลือดเราเหลือน้อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าตัวมันเนี่ย ต้องฟาร์มแบบนี้อยู่แล้วผมไม่งั้นเนี่ยมันจะ อ่าฟาร์มช้านะครับผม จังหวะนี้เขาจะมาสะกิดนะนะสะกิด ไม่โดนมานี้ก็ต่อครับผม แต่อู้จังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเราจะแพ้ passive ทูเลนนะเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยโหน่าจะแบบอาจจะตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นระวังกันดีครับผม โอ้อันนี้โดน invade นะอ่าแล้วก็ Sinestrea เนี่ยตัวมันจะแพ้ต้นเกมมากเลยครับผม อ่าแล้วก็แบบตัวมันเนี่ยจะแพ้ การโดนเวทหนักๆมากเลยนะครับผม เพราะตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ของมากเลยนะ Sinestrea นะครับผม ถ้าเกิดตัวมันไม่มีของเนี่ยตัวมันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ ก็ ตัวมันต้องยอมรับเลยว่าเล่นยากมากนะครับผมยกเว้นถ้าเกิดว่าจะทำแผนมา เพื่อเล่น Sinestrea โดยเฉพาะก็ทำได้ครับผมก็เล่นได้นะ แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องอยู่กับการฝึกซ้อมนะผมหรือว่า ซ้อมแผนมาดีแค่ไหนนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นแบบระดับ ประเทศอย่างเงี้ยเม็ดส้มเม็ดม่วงอย่างเงี้ยครับผม ก็น่าจะเล่นนะอู้จังหวะแก๊กดึงสวนนะตีไปครับผม โอเคเราได้ mage เขามาก่อนนะอู้จังหวะนี้เขามาอ่ะแล้วก็ตีเรานะผมถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ย กดปุ๊บเนี่ยเวลากดระหว่างที่มันสับเลือดเนี่ยตัวเราจะเป็นอมตะนะครับผม เป็นอมตะเลยนะเนี่ยจังหวะนี้ วันนี้ผมกะจะบังให้แก๊กแล้วนะแต่แบบเนี่ยแก๊กก็เหมือนจะ flick เหมือนมั่นใจว่าจะดึงโดนนะก็เลย flick ให้มันแบบเข้ามาในระยะป้อมนะอุยจังหวะนี้เขา invade นะนี่เดี๋ยว skill ไป อ่าโอเคยังดีที่ได้นะครับผมอ่านี่กดไอ้นี่ครับผม recover นิดนึง ไม่งั้นเมื่อกี้อาจจะตายได้นะครับ โอเคเล่นเราก็พยายามฟาร์มไปนะในช่วงต้นเกมผม Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ ต้นเกมเดินเกมยากมากนะครับผมเป็นตัวที่ต้องมีของเลยนะถึงจะเก่งนะ ถามว่าต้นเกมมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ผมแต่ส่วนใหญ่จะ ไปเล่นให้เพื่อนชงให้ซะเยอะนะครับผมตัวมันเนี่ยจะชงเองค่อนข้างยากนะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปนะเนี่ยเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะอัพเนี่ยใช้ skill สองในการตีครับผมเป็นการเนี่ย stack นะครับโอ้จังหวะนี้เพื่อนเราทำสวยนะ combo สวยครับผมเดี๋ยวนี้มาเอา objective เลยครับเพราะว่าเราเสีย อ่ามังกรไปละอย่างน้อยเราก็อ่าเอา อ่า Dark Slayer แทนก็ได้ผมขอแค่ trade object ก็ยังดีครับผมดีกว่าเราไม่เอาอะไรเลยนะ โอเคมาเนี่ยเราก็ตีเนี่ยเห็นไหมมันจะมี stack อยู่บนหัวนะแล้วก็ ปาเนี่ยเห็นไหมจะทำให้ฟาร์มไวมากเลยนะครับผม โอเคนี้ก็กลับบ้านนะเพราะว่า creep ตายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ Sinestrea เนี่ย ข้อดีของมันเลยเนี่ยคือมันเป็นตัวแยกดันที่เก่งมากเลยตัวหนึ่งนะครับผม ขอแค่ให้ได้แยกดันหนึ่งหนึ่งอ่ะคือตัวมันสู้ได้หมดเลยนะ ว่าจะเป็น offlane ป่านะผมขอแค่ offlane แยกดันหนึ่งหนึ่งนะครับย้ำว่าหนึ่งหนึ่งนะ เออตัวมันเก่งนะผมเก่งแยกดันมากนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งมีของในหยุดยากด้วยนะครับผม เผื่อสองหนึ่งก็ยังได้เลยนะ อู้จังหวะเขาเหมือนจะมา invade นะเดี๋ยวเรา skill ไปนี่น่าจะโดนอยู่นะ โอ้แต่เสีย buff ครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เสีย buff ก็ยังดีกว่าเสียชีวิตนะครับผม ก็แค่อาจจะทำให้เงินเราช้าลงนั่นเองครับอันนี้เดี๋ยวกะจะมาลองเล่นข้างบนดูนะ ทีนี้ไปนี่เดี๋ยวสไลด์ผมเวลาสไลด์เนี่ยเขาจะไม่เห็นเรานะ อืมแต่อันนี้น่าจะเห็นนะผมเหมือนผมจะเดินโผล่ไปนิดนึงนะโอ้แต่เขามีลูเมียด้วยนะครับผม การหายตัวแบบนี้ก็จะยากนะผมเดี๋ยวอันนี้เราตีป้อมนะ เพราะว่าเรามี buff นี่ครับผม buff อ่า Dark Slayer นะโอ้แต่ด้วยความที่เขาเป็นสกัดครับผม ตัวเขาก็จะเคลียร์ creep ไวมากอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวอันนี้มาตัด creep หลังป้อมเลยเพราะว่าล่างสี่นะครับผม เนี่ยตัดเลยจะทำให้ยีน่าเราไปเดินเกมได้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปรับกลางนะ ต้องไปรับกลางเพราะว่า อู้จังหวะนี้เขาตายสามนะ แล้วก็เมื่อกี้ล่างสี่เนาะก็น่าจะกลับนะผมอีกคนนึงแล้วสกัดอยู่บนอันนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะ ก็ถือว่าได้ป้อมกลางแบบงงๆนะครับผม น่าจะได้แบบอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ นะนี่เห็นไหมเพราะว่าเพิ่งเกิดกันเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ Sinestrea เป็นตัวที่แยกดันเก่งตีป้อมก็เก่งด้วยนะครับผม ตัวมันอารมณ์แบบ carry นะเวลาเนี่ยกด skill สองนะครับผม แต่จะไม่แรงเท่านะ เออแต่มันแต่ตัวมันถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งครับผมแต่ เล่นยากนะครับผมมันตัวแก้ทางมันค่อนข้างเยอะนะ มันก็เลยแบบทำให้ตัวมันเล่นค่อนข้างยากนะผม แต่ในการแข่งขันก็มีมาเล่นอยู่นะ Sinestrea ผมส่วนใหญ่ก็จะเอามา เล่นเป็นแผนแยกดันซะมากกว่าเอา offlane เนี่ยไปเล่นกับเพื่อนละแล้วก็ให้ Sinestrea แยกดันไปเลยแทน offlane นะครับผมเพราะตัวมันเอาอ่าไอ้นี่เก่งอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าแยกดันเก่งนะครับ ถามว่า teamfight เก่งไหมอ่าขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับผมจังหวะดีก็เก่ง แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดีอะไรตัวมันเล่นยากครับผมในการเล่น teamfight นะ โอ้จังหวะนี้ล่างโดนนะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเสร็จเราไปเอา object ให้เพื่อนดีกว่าครับผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บ object นะอ่ะแล้วก็ Sinestrea เนี่ย เป็นตัวที่เก็บ objective ได้ไวด้วยนะครับผมอ่าไวมากเลยนะตัวหนึ่งนะครับเนี่ย การที่เก็บ stack แล้วก็ปาไปเนี่ยเห็นไหมดูตีโปโปโป มันก็หายนะ ตัวมันเก่งแยกดันอ่า เก่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เก่งเรื่องเก็บ objective ครับผมแต่ถ้าเป็น teamfight อ่ะ ตัวมันจะเล่นค่อนข้างยากครับผมถ้าเกิดของไม่นำจริงๆนะตัวมันจะเล่นยากนะ เกมนี้ผมขึ้นเป็น Million of Toy นะครับผมเพราะว่า อีกทีมนึงเนี่ยเวทเยอะมากนะผมไม่ว่าจะเป็นป่า mage แล้วก็สกัดก็เป็นเวทนะครับ ถึงแม้เขาจะออก full tank ก็ตาม เอาจริงเกมนี้ผมควรจะออกมูลาตั้งแต่แรกนะเพราะว่าแทงเขาเยอะนะครับผม แต่ผมออกมาเป็นอ่า Broken Spear ก่อนนะก็ออกได้นะครับถ้าเกิดเอา ถ้าคิดว่าจะเอามาเอาเดินเดินเกมก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปบนนะอันนี้เพื่อนเรา เหมือนจะเก็บนะอันนี้ลังเลอยู่นะนี่ครับผมจะตีดีไหมแต่ไม่เอาเดี๋ยว เก็บมาช่วยเพื่อนเก็บ objective ดีกว่านี่ครับผม นี่ขนาดติด curse นะครับเนี่ยดูยังไวเลยอ่ะแล้วก็ระวัง ระวังเรื่องเลือดดีๆครับผม ถ้าเกิดคนเล่น Sinestrea ช่ำๆเนี่ยเขาจะเลี้ยงเลือดไว้ประมาณนี้ อ่ะแล้วมันจะทำให้เวลาเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดเลือดมันน้อยกว่าไม่แน่ใจว่า สี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Sinestrea จะวิ่งไวขึ้นนะครับตลอดเลยนะ อ่าวิ่งไวขึ้นน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งครับถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Sinestrea ก็จะวิ่งไวมากแล้วแล้วก็นี่ครับผม Sinestrea ก็ถือว่าเป็นตัวดูดเลือดที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ skill สองนะแบบตีมาได้อย่างเงี้ยมันก็ดูดเลือดแรงพอสมควรนะครับ ก็ถึงได้บอกไงว่าถ้าเกิดว่าตัวมันได้ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย แล้วแบบเป็นการ หนึ่งหนึ่ง offlane อย่างเงี้ยหรือว่า หนึ่งหนึ่ง ตัวอะไรก็ได้ถ้าเกิดของมันนำเนี่ย อ่ามันเอา Sinestrea ลงยากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ Sinestrea จะได้ฟาร์มเยอะแค่ไหนด้วยนะ จังหวะนี้เพื่อนเราดึงสวยนะอู้ดูสวยด้วยนะผมเดี๋ยวนี้ตีตีไปแล้วผมเนี่ย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเราก็ปา skill สองใส่ carry ครับผม ก็ยิ่ง stack เยอะก็ยิ่งแรงนะครับมันก็ไม่ค่อยแรงมากหรอกแต่ก็แรงอยู่ ด้วยความที่มันมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ถ้าเกิดว่ามันมันหลายหลาย stack อะนึกออกไหม อารมณ์แบบ ulti กาลีอะครับถ้าเกิดมันโดนเยอะมันก็ อ่านั่นแหละก็แรงนะครับผม เดี๋ยวนี้มารับกลางนะ ทีนี้หลบนิดนึงอ่ะเราได้ถอยแล้วมาช่วยเพื่อนนิดนึง นี่ฮะพอเรามาเนี่ยเห็นไหมอีกทีมก็จะ <laughs> ถอยละคือด้วยความที่ อีกทีมมันไม่ค่อยเล่นกับเราเยอะนะครับผม อย่างที่บอกครับว่า Sinestrea เนี่ยเก่งเรียกดันมากนะครับผมแต่ ถ้าเป็น teamfight ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ที่ผมผมเอาเป็นเรือแบนนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ อ่าเป็นที่ทำให้เราตีไวแล้วก็ได้พลังอ่าได้การเวทด้วยนะครับผม ถือว่าเป็น item อีกชิ้นหนึ่งที่ดีครับผมเพราะว่า Sinestrea ก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องตีไวพอสมควรนะ เนี่ยเห็นไหม ตีเพื่อที่จะเก็บ stack อ่า passive อ่า skill สองให้ไวที่สุดนะครับ เนี่ยตีตีแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งมี red buff เนี่ย โอ้โห ตีทีแบบ เดินแทบไม่ออกอะนะ ถ้าเกิดว่าอีกทีมไม่ได้ออกรองเท้ากันกันเวทอะกันซีซีอะครับ ถ้าเกิดซินได้ตีอะโหแบบ เดินแบบไขแบบยาวๆเลยนะ แบบนี้มาเคลียร์ creep ผมโอเคยังเคลียร์ creep กลางทันอยู่นะ นี่ฮะด้วยความที่เราออกทอยมาละเวทก็จะไม่ค่อยแรงอะไร เราเกี่ยวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ขนาดเป็นลัมเบอร์นะ ลัมเบอร์ที่มีอ่ารองเท้ากันซีซีครับผม ก็ยัง slow เลยนะเมื่อกี้เห็นไหมครับ ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีรองเท้ากันซีซีเนี่ย โดนเราตีแบบติด red เนี่ยโอ้โหเดินแทบไม่ออกจริงๆนะครับผม อ่าแล้วเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ จะเป็นเพื่อนเราที่เล่นกันดีมากเลยนะผม อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่า Sinestrea เนี่ยมันเล่นไม่ได้จริงก็ เป็นตัวที่พึ่งเพื่อนอยู่พอสมควรนะ ถึงได้บอกว่าตัวมันเป็นตัวแยกดันนะครับ มันไม่ใช่ตัว teamfight นะเพราะฉะนั้นก็ ที่ก็ต้องหาอ่า draft ฮีโร่คนในทีมเราเนี่ยเป็นตัว teamfight เก่งๆนะครับ ถึงจะพอเล่นได้นะแล้วก็แบบเอาตัวเราเนี่ยเป็นตัวแยกดันไปแทนเลยนะครับ จังหวะนี้หาจังหวะเข้าไม่ได้นะอันนี้ผมเลี้ยงเลือดไว้นะครับผม ที่จริงถ้าเกิดว่าอีกอีกตัวอีกทีมนึงเนี่ยเลือดเยอะเนี่ยแล้วแก๊กดึงโดนเนี่ยผมก็สามารถแลกเลือดได้นึกออกไหมครับ ก็ทำให้อีกทีมเนี่ยเลือดลดนะอ่าอีกทีมก็เลือดลดนะครับผมไม่ใช่ไม่ลดนะ แต่อาจจะลดไม่เยอะนะครับผมแต่เราก็จะได้แบบเลือดเต็มเลยนะผมถ้าเกิดอีกทีมเลือดเต็มนะ โอเคเนี่ยโอเคเราได้ของแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปแยกดันก่อนครับผม โอเคฮะก็ทำตามหน้าที่ของเราผมตัวเราเป็นตัวแยกดันนะครับก็พยายามแยกดันบ่อยๆนะ ตัวเราแยกดันไวนะครับผม โอเคเดี๋ยวชิ้นต่อไปเอาเป็นกอเกิดแล้วผมก็เป็น standard นะครับ โอเคเดี๋ยวเคคลิป wave นี้เสร็จเดี๋ยวเอาอ่า Dark Slayer ครับผมเพราะว่าเพื่อนเราไปตีรอแล้ว ถือว่าดีนะผมที่ carry เราเปิดรอนะครับ ทีนี้ไปแล้วเราก็รอวาง skill สองนะตุบๆๆเห็นไหม เคลียร์ไวนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาฟาร์มผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ตัวมันอ่าต้องใช้ของนะผมเป็นตัวที่เล่น <laughs> เล่นยากครับผมสำหรับผมนะแล้วก็ผมเล่นไม่ค่อยช่ำด้วยนะส่วนตัวเลยคือไม่ค่อยได้เล่นนั่นแหละก็เลยแบบเล่นไม่ค่อยช่ำ โอเคเดี๋ยวนี้มาปล่อยอ่านี่ครับผมปล่อย Dark Slayer ข้างล่างนะเพราะว่า ดูทรงแล้วน่าจะไปไม่ถึงหน้าป้อมเขานะครับ ไปไม่ถึงนะไปปล่อยแบบหน้าป้อมอะไรเงี้ยไม่น่าน่าจะลำบากนะผม ปล่อยไกลก็ได้นะผมยังมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ โอ้แล้วก็เพื่อนเราเล่นดีมากเห็นไหม เกมนี้เพื่อนเราเล่นดีด้วยครับผมก็ทำให้เราเนี่ย แยกดันสบายเข้าไปอีกนะผมแล้วก็เราก็ทำหน้าที่แบบเก็บ objective ให้เพื่อนแทนนะครับ ให้เพื่อนเราเล่นไปนะเราก็แยกดันเนี่ยเห็นไหม ก็แค่รอคนมารับกับเรานะจังหวะนี้เพื่อนโอ้ โดนเยอะนะเดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวตีป้อมก่อนครับผม เนี่ยตีป้อมโอเคได้ป้อมแล้วนะครับเหลือป้อมล่างนะเนี่ยที่ปล่อยเด็กไว้เห็นไหม มันก็ไม่ได้เสียหายนะครับเนี่ยให้มาถึงหน้าหน้าป้อมพอดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้ตีป้อมก่อนนะตีป้อมอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวต้องเน้นโฟกัสป้อมก่อนนะเอาสามทางก่อนครับผมเอาชัวร์ๆนะ โอเคเดี๋ยวกระโดดไปปล่อย skill สองครับผมผมผมแต่ไม่โดนเห็นไหมมันเล่นยากนะครับผม อย่างที่บอกครับว่าซินเล่นยากครับผมถ้าเกิดคนจะเล่นจริงๆก็เล่นได้นะผมแต่อาจจะต้องฝึกเล่นเยอะนิดนึงนะครับ อุ้ยจังหวะนี้เขาไล่นะ เดี๋ยวจังหวะนี้ อ่าเราคายออกมาก่อนนะผม จังหวะนี้ช่วยเพื่อนนะเนี่ยเนี่ยเราแค่โผล่ตัวแค่เนี้ยเขาก็ไม่กล้าเข้าแล้ว ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเพื่อนให้ออกมาได้แบบปลอดภัยนะครับผมแบบที่เขาไม่ตามต่อนะ โอเคเดี๋ยววันนี้มาเก็บ Objective ให้เพื่อนนะผมเดี๋ยวมันจะสิบสี่นาทีแล้วเดี๋ยวอ่ามังกรมันจะ reset ก่อนนะครับผม ก็เก็บ Objective ให้ได้เยอะที่สุดนะเท่าที่จะเก็บได้นะครับผม ก็จะทำให้อ่าเพื่อนในทีมเรามีความได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็อย่าลืมเซตเป็นเคียวด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่า อ่าได้ก่อเกิดแล้วนะผมเวลาเราตัดพลาดตายเนี่ย เราจะสามารถยื้อชีวิตได้แบบอีก ศูนย์จุดห้า วินะครับผม สำหรับเคียวนะ ก็ควรจะฝึกไว้นะผมอ่าเดี๋ยวนี้ผมขายแล้ว ขายโบเคนออกมูราแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตีแทงไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ คือมันตีก็ได้แค่เก็บ stack แหละครับผมแต่เขาก็ไม่ได้ยืนให้เราตีเก็บ stack ง่ายๆนึกออกไหม ก็ควรจะออกเป็น damage ไปเลยครับผมเพื่อที่จะให้ อ่าเขาเจ็บเยอะที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้รอ เราไม่ต้องอ่า ไปเล่นเยอะนะผมโอเคเดี๋ยววันนี้มาเล่นเล่นล่างครับผมเนี่ยเราเน้นทำ wave ดีกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเราอ่าแยกอ่า teamfight ไม่เก่งนะครับไม่ค่อยเก่งนะ หรือบางคนอาจจะเล่นเก่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สำหรับผมคือไม่ค่อยเก่งนะผม ในความคิดส่วนตัวนะหรือผมอาจจะเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้นะครับ โอเคจังหวะนี้มาเนี่ยเราก็พยายามใช้ skill สองบ่อยๆนะเนี่ยพยายามเล่นขายแบบโอ้ ยังดีที่รอดนะครับผมเกือบตายนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องอ่าหลบต้องหลบนิดนึงนะต้องมีสตินิดนึงครับผม อันนี้คือแบบหาคนที่เลือดเยอะๆเนี่ยไอ้นี่ผมโอ้แต่จังหวะนี้ตายก่อนนะ แลกเลือดนะครับผมสับเลือดนะฮะ โอเคจังหวะนี้ป่าเขาตายนะครับผมถือว่าเราได้เปรียบนะ โอเคอันนี้ก็ให้เพื่อนไปนะครับผม เดี๋ยวน่าจะเล่นต่อนะโอเคแก๊กดึงสวยนะ นี่ก็เนี่ยครับผมแลกไปเลยนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมแลกช้าไปนิดนึง ถ้าแลกไวกว่านี้น่าจะเลือดเต็มนะครับแต่อันนี้ไม่เต็มก็ไม่เป็นไร อุ้ยเกือบโดน ถ้าโดนอีกก็สกัดน่าจะไม่รอดนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เขาตายสองน่าจะจบได้อยู่นะครับ โอ้แต่เหมือนโอเคอันนี้เขาจะเข้ามาแน่เราก็หลบครับผมเนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้เขาตายสี่นะน่าจะจบได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็มีทูเรนที่ใกล้จะเกิดนะผมแต่ก็ไม่ทันนะอันนี้ผมกะจะเข้าไปแลกเลือดนะ เนี่ย skill หนึ่งแต่ผมกด ulti ไม่ทันนะผมตายก่อน ก็ไม่เป็นไรนี่ก็แลกอันนี้แทนก็ได้ก็ตีป้อมครับผมโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้ผมถ้าเกิดว่า ใครเล่นช่ำนะครับผมส่วนตัวผมเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะก็ ยังพอเล่นได้ครับผม ถือว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่ก็สามารถเล่นได้ผมถ้าเกิดใครเล่นช่ำๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ